6 ออน แก้วฝั่งนี้จะเป็นหวานน้อย เลข6เลยค่ะ เลข6เลย
ถ้าหวานน้อยหกไปเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้คือมันเป็นชาดำเย็นที่ไม่มีนมน้ำมัน 6 ออนอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ ชาดำ
น้ำเหมือนเดิมที่เราลดเพิ่มก็คือน้ำตาล
อันนี้สี่
6 ออนเหมือนกันค่ะ แต่น้ำตาลต่างกัน หวานปกติน้ำตาล2 ช้อน
โอ้ แต่ไม่ใส่นม
อันนี้คือชาดำเย็น น้ำแข็ง2แก้วค่ะ